สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องหนุ่มใต้หลงถิ่นอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาดูปั้มน้ำหอยโข่งระบบโซล่าเซลล์นะครับ ที่อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
นี่นะครับ ตัวปั๊มก็ดูดน้ำขึ้นมาจากคลองนะครับ ก็ส่งน้ำไปประมาณสองร้อยเมตรนะครับ ผ่านท่อสองนิ้วนะฮะ ไปอ้อมไปทางนี้ก่อนนะครับ ไปถึงต้นสุดที่ที่นะฮะที่มีถัง มีถังน้ำเงินตั้งอยู่นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับขึ้นไปนู่นนะครับ ไปแปลงมะเขือจะสุดแปลงมะเขือทางโน้นนะครับ ก็เป็นระบบน้ำหยด เดี๋ยวผมจะไปเปิดน้ำทางนู้นให้ดูนะครับ ว่าน้ำแรงหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นแปลงมะเขือระบบน้ำหยดของลูกค้านะครับ โอเค ตรงนี้จะมีจุดพักน้ำอยู่นะครับ ก็คือท่อน้ำเนี่ยจะเดินมาทางด้านตรงกลางแปลงเลยนะครับ แล้วก็เปิดก๊อกไปทางซ้ายทางขวาได้นะครับ นะฮะ แผงก็อยู่ทางนู้นนะครับ ที่เราเห็นกันเมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะลองซูมให้ดูนะครับ
โน่นนะครับ แผงจำนวนสี่แผงอยู่นู่นนะครับ ไกลๆเลยนะครับ ประมาณ ก็ระยะทางประมาณสองร้อยเมตรนะครับ เพราะว่ามีส่วนอ้อมด้วยนะครับ โอเค เราซูมกลับมา ทีนี้เรามาดูนะครับ ว่าลูกค้าใช้เป็นระบบน้ำหยดนะครับนะฮะสังเกตดูตรงโคนมะเขือนะครับ ก็จะมีน้ำออกทุกต้นนะครับ ก็แปลงนี้ ลูกค้าลดวันเว้นวันนะครับ ก็ใช้เป็นแผงโซล่าเซลล์ ก็เปิดทิ้งไว้ได้เลยกลางวันนะครับ ไม่ต้องเสียเวลามานั่งดู โอเค เดี๋ยวผมมาเปิดปริมาณน้ำให้ดูนะครับ ว่าน้ำออกประมาณไหนนะ ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงตรงนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงตรงนะครับ ก็ท้องฟ้าก็มีเมฆนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ยังไม่ถือว่าครึ้มมาก ทางนู้นจะครึ้มนะครับ โอเค มาดูปริมาณน้ำที่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แรงบ้างเบาบ้างสลับกันไปนะครับ อันนี้ใช้แผงโพลีนะครับจำนวนสี่แผง แล้วก็ปั๊ม DC บัตเลตนะครับ โอเค สำหรับแปลงนี้ก็อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ อำเภอกบินทร์บุรี ถ้าใครสนใจก็มาดู ที่นี่ได้นะครับ สำหรับ ท่านที่ต้องการติดตั้งปั้มน้ำ หรือต้องการซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับโซล่าเซลล์นะครับ สามารถโทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด แปด หนึ่ง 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 เจ็ด เจ็ด ครับ ก็ รับติดตั้งปั้มน้ำนะครับ โซล่าเซลล์ทุกพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊ม submerse ปั๊มหอยโข่ง หรือว่าจะเป็นระบบโซล่าเซลล์ชุดนอนนานะครับ ก็รับติดตั้งเหมือนกัน อันนี้นะครับ ส่งไกลประมาณ สองร้อย เมตร นะครับ ก็ปริมาณน้ำก็ตามนี้เลยครับ ท่อ สอง นิ้ว วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ